สวัสดีครับคําสงวนคําสงวนในภาษาซีนะครับคำคำสงวนในภาษาซีบนนาาแบบมาตรฐานนะครับจะมีทั้งหมดสามสิบสองคำครับก็มี auto break case char constant continue default do ดับเบิ้ลเอลอินัมเอ็กซ์เตอร์โรดฟอร์โอทูอีฟอินลองดิกิสเตอร์ รีเทิร์นช็อตสายไซตออฟสแตติกสตาร์ทสวิตช์ไทเดฟยูเนียนอันซายวอลวอลลาทยวาย ทั้งหมดมีสามสองคำครับอ่อันนี้คือคำสงวนนะครับหรือเรียกว่า reserve d นะครับอ่สำหรับบทนี้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ